สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มีสมาชิกใหม่มาแนะนำนะครับเป็นนกเลิฟเบิร์ดนะครับผม ก็เพิ่งเอาเข้ามานะครับ นี่นะครับ สีนี้เขาเรียกว่าสี double นะครับผม ก็มาทดลองเลี้ยงนะครับเลิฟเบิร์ดนี่ผมเคยเลี้ยงมานานแล้วเหมือนกันนะครับแต่ก็ได้เลิกไปเหมือนกันนะครับ เลี้ยงมาเมื่อเกือบยี่สิบปีเลยครับผม แล้วก็เลิกเลี้ยงไปนะครับ ตอนนี้มีกรงแล้วนะครับก็เลยคิดว่า จะกลับมาเลี้ยงใหม่นะครับ ก็เลยมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆรับชมนะครับผม ตั้งแต่เริ่มเลี้ยงนะครับสัปดาห์นี้ก็ วันนี้วันที่สิบสามนะครับเดือนสอง สองห้าหกห้านะครับผม นี่นะครับ เป็นนกที่น่ารักนะครับแล้วก็บางคนก็ เลี้ยงเป็นนก อะไรล่ะ ปล่อยบินนะครับปล่อยบินอิสระนะครับผม กรงข้างๆกันเป็นกรงของกระจอกชวานะครับ เดี๋ยว อันนี้เป็นนกสายขอบตานะครับ double นี่เป็นสายขอบตาเดี๋ยวจะพาไปดูสายไม่ขอบนะครับ สายขอบตาเนี่ยก็จะมีขอบตาขาวๆนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับก็จะมีขอบตาขาวๆเดี๋ยวผมจะโฟกัสให้ดูนะครับ ตัวไหนดีล่ะ อ่า ชัดไหมเอ่ย ไม่ชัดนะครับมองอ่านี่นะครับ จะมีขอบตาขาวๆเพื่อนๆเห็นไหมครับเขาเรียกว่านกขอบตานะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมที่ไม่ใช่ขอบตานะครับผม สวยเลยนะครับผม น่ารักนะครับนกเลิฟเบิร์ดนี่เป็นนกที่น่ารักนะครับมีสีสันมากมายเลยครับ โอเคเดี๋ยวไปดูตัวไม่ขอบตาบ้างนะครับผม สำหรับกรงนี้นะครับก็จะเป็นไม่ขอบตานะครับเป็น หน้าส้มนะครับผมเป็นหน้าส้ม อันนี้ก็เริ่ม น่าจะมาสักสี่ห้าเดือนแล้วนะครับ เพราะว่าสังเกตที่ปากกันนะครับผมถ้าเกิดเป็นลูกนกเนี่ยปากก็จะยังติดดำอยู่นะครับถ้าเพิ่งลงรังนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูเหมือนกันนะครับเพราะว่า นกไม่ขอบตาผมจะมีอยู่สองคู่นะครับอันนี้เป็นคู่ที่หนึ่งนะครับ ก็จะมีติดพายนิดๆนะครับตัวนี้นะครับ ตัวด้านขวามือนะครับ แล้วด้านซ้ายมือก็ออกไปทางอิซาเบลนะครับ นี่นะครับ น่ารักทีเดียว อันนี้คือนกไม่ขอบตานะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดูบริเวณตาเขาจะไม่มีขอบนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ เวลา ตาเขาจะไม่มีขอบนะครับ ไม่มีขอบ ไม่มีหนังขอบขอบสีขาวๆนะครับ เห็นไหมครับ ตัวด้านขวาสุดนั่นเป็นแบบขอบตานะครับ จะมีหนังขาวๆที่ขอบ ส่วนตรงนี้จะไม่มีนะครับ ผมชอบเป็นหน้าส้มนะครับ มันน่ารักดีนะครับ ความจริงมีหลายสีเหมือนกันนะครับสำหรับนกไม่ขอบตานะครับผม เดี๋ยวพามาดูกรงข้างๆกันนะครับ เห็นอยู่นิดๆแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูกรงข้างๆกันนะครับ อันนี้จะเป็นกรงข้างๆกันนะครับ ก็เป็นนกไม่ขอบเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นครอบส้มนะครับ เรียกคือเวลาโตเต็มที่เนี่ย หัวเขาจะครอบด้วยสีส้มนะครับ อันนี้ยังเป็นลูกนกอยู่นะครับ เหมือนที่ผมอธิบายตอน อ่าแรกนะครับ ว่าถ้าเป็นลูกนกเนี่ยปากก็จะยังติดดำอยู่นิดๆเพื่อนๆเห็นไหมครับ ปากจะติดดำอยู่หน่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวพอโตปากเขาก็จะลอกเป็นสีออกชมพูชมพูนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยนะครับ ด้านหลังนู่นไม่ใช่นะครับ ด้านหลังนู่นนกกางเขนดงนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับ นี่นะครับ ปากติดดำเห็นไหมครับ ปากจะติดดำอยู่หน่อยๆนะครับ อาหารก็เป็นอาหารผสมนะครับผมเลิฟเบิร์ดนะครับ สิบสาม อย่างนะครับ แต่ผมก็จะลดต้นทุนด้วยการเอาข้าวเปลือกใส่เข้าไปนะครับ แต่ตอนนี้นกยังเป็นลูกนกอยู่นะครับ ก็เลยยังไม่ได้ใส่ข้าวเปลือกนะครับ เห็นไหมครับ อายุก็จะประมาณสัก อ่าหนึ่งปีนะครับ เกือบเกือบหนึ่งปีนะครับ ถึงจะให้ให้ลูกนะครับ เนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็จะยังไม่ให้ลูกนะครับ ก็เป็นสมาชิกใหม่อีกอย่างหนึ่งภายในบ้านนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างด้วยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อันนี้เพิ่งมาวันนี้เลยนะครับ เหมือนกับคู่นี้นะครับ คู่นี้ก็เพิ่งมาวันนี้เหมือนกัน พอดีไปที่ร้านนะครับ แล้วก็เลยเห็นมาพอดี เพราะปกติจะไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่นะครับ ข้างๆกันนะครับ ก็คือนี่นะครับไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ พยายามเดี๋ยวจะพยายามปรับให้ได้สีชัดๆหน่อยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ อันนี้เป็นนกฟอร์พัดนะครับผม ฟอร์พัดนะครับ ฟอร์พัดเป็นนกแก้วชนิดเล็กที่สุดนะครับผม ตัวเล็กมากๆนะครับ อันนี้ก็ยังเป็นนกอายุประมาณสัก สามสี่ เดือนนะครับผม เอ่อเห็นไหมครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวผมจะปรับแสงนิดนึง เห็นไหมครับก็จะมี สี่ตัวด้วยกันนะครับ ก็ตัวผู้ก็จะมีหัวหัวแบบลายๆหน่อยนิดนึงนะครับติดคิ้วคิ้วบริเวณคิ้วเขานะครับ ก็จะเป็นตัวผู้ตัวเมียนี่ก็จะมีสี อ่าไม่มีสีเข้มแบบตัวนั้นตัวผู้นะครับ พอดีกล้องไม่โฟกัสนะครับ เห็นไหมครับ ตัวสีฟ้านั้นเป็นตัวเมียนะครับแล้วก็ตัวตรงกลางระหว่างตัวที่เป็นหน้าเขียวนะครับเป็นตัวเมียส่วนตัวหน้าเขียวและมีคิ้วฟ้านั้นเป็นตัวผู้นะครับสองตัวนะครับ ก็แยกเพศได้ด้วยสีด้วยนะครับผมฟอร์พัสนี่ อาหารก็เป็นอาหารแบบเดียวกับที่ผมใช้กับเลิฟเบิร์ดนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตสมาชิกใหม่หนึ่ง ไม่ใช่หนึ่งสิสองชนิดให้เพื่อนๆได้ รับชมกันนะครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจอนาคตจะแบ่งปันกันเลี้ยงก็ได้นะครับก็เดี๋ยวจะแบ่งกันปันกันให้ไป ในราคาย่อมเยานะครับ ก็ เหมือนเดิมครับก็รบกวนเพื่อนๆกด subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ผู้ถ่ายทำคลิปด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ คงลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ